องค์จอมลัก อัคเรศ ผู้ครองเขต รัตนา มานั่ง ใครครวน ปัญหา นึกนึก ก็พาสังหรณ์ สิ่งที่สังหรณ์ อยู่ไม่หาย สุรสิงห์โหดร้ายยามลบ จะจับคนเก่ง เข้าไปประกบ ก็เกรงเป็นศพ เสียก่อน องค์ราชา มหาดิลก เป็นห่วง ประสบ นิกร ทุกวันนี้ ตั้งแต่ได้รับสุทธราชสาร จากกษัตริย์สุรสิงห์แห่งสามมนตราช ข้าพเจ้า ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจขอบพระคุณครับ ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะครับของพระเอกเทพบัญชาของบวนสองวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อยู่นี่พี่หนุ่ม พี่หนุ่มขอบคุณมาก อ้าวน้องหญิงของพี่
ทรงเจริญพระเจ้าค่ะ
มนทิลา เจริญสุขเถิด
อ่ะเอาหญิงเอาเอาหญิงมอบไป
ทเนศ
ถวายบังคมพระยะค่ะ
ถวายบังคมเลยค่ะโอ้โหพระองค์พระองค์ก็ยังดูสดใส
อ้าว
ไม่เสื่อมคลายเหมือนกับ หม่อมฉันเลยนะพระเจ้าค่ะ
ใกล้แล้วนะเราอะ
ก็จะต้องดูแลพระองค์ไปก่อนพระองค์จะเป็นห่วงหม่อมฉันหม่อมฉันก็ต้องห่วงพระองค์
เดี๋ยวจะจัดมหกรรมลิเกให้แกอีกสักครั้งหนึ่ง
ยังไม่เป็นอะไรยังไม่เป็นอะไรมาก
ว่าเลี้ยงเด็กเนี่ย
ยังไม่เป็นอะไรมากยังไม่เป็นอะไรมากเนี่ย
คุณพลธเนศ
พระเจ้าค่ะ
มนทิลาน้องของพี่ พี่น่ะรู้นะว่า ทุกวันนี้หัวใจของเจ้า มันมีความสุขกับใครบางคนที่อยู่ใกล้ๆชิดของพี่ ถ้าเขาเป็นคนดี ศักดินาไม่สำคัญหรอกน้อง ขอให้ผู้ชายคนนั้น เขาปกป้องมนทิลาน้องสาวของพี่สุวชัยได้ พี่ก็พอใจแล้ว แต่บัดนี้ มันมีการสำคัญที่จะต้องปรึกษา โดยเฉพาะท่านขุนพลธเนศ กษัตริย์สุรสิงห์กษัตริย์นักล่าอาณานิคม เขียนสารมาท้ารบ กับแผ่นดินมณีรัตนะของเรา ถ้าไม่ส่งคนดีมีฝีมือไปสู้ บ้านเมืองก็จะร้อนเป็นไฟ
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
พี่หนุ่ม
กษัตริย์สุรสิงห์นะพระเจ้าค่ะ
ใช่
เอ๊ะแท้ที่จริงเขาน่าจะเข็ดหลาบนะเพราะรู้จักดีว่าฝีมือของธเนศเนี่ย
พระองค์อย่าได้ทรงวิตกกังวลไปเลยพระยะค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้หม่อมฉันขุนพลธเนศขออาสา เป็นแม่ทัพยกกองทัพไปพระยะค่ะ
ช้าก่อนทะเนศ อย่าได้คิดว่าข้าพเจ้าดูถูกฝีมือท่านเลย อันฝีไม้ลายมือของกษัตริย์สุรสิงห์ เป็นที่เลื่องลือโจทย์ขานทั่วคุกกามประเทศ ว่ามีฝีไม้ลายมือเก่งกล้านัก นำซ้ำมีกองกำลังนับแสนรออยู่ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราจะเอา ด้วยกำลังทหารเข้าสู้ ฉันกลัวว่าธเนศ อาจจะรับมือกษัตริย์สุรสิงห์ไม่ไหว ควรจะหาทางแก้ไขประการอื่นดีกว่า
ขอเดชะเพคะ สมเด็จพี่ หม่อมฉันขอออกความคิดเห็น การที่เราจะชนะกษัตริย์สุรสิงห์ได้สำเร็จนั้น
อืม
เราต้องวางแผนกันเพื่อตัดกำลังนายทัพเสียก่อนเพคะเราถึงจะชนะได้เพคะ
หมายความว่ายังไงน้อง
นั่นหมายความว่า ต้องได้รับความร่วมมือจากพี่ขุนพลธเนศด้วย พี่ธเนศจ๊ะ พร้อมหรือยังจ๊ะที่จะยอมเสียสละ
เพื่อประเทศชาติบ้านเมือง พี่พร้อมทุกเวลา
ถึงแม้ว่าจะต้องเสียคนรักไปล่ะ พี่จะยอมไหม
ถ้าสิ่งนั้นปกป้องบ้านเมืองได้ พี่ก็ต้องยอม
พี่งงไปหมดแล้วน้อง เจ้ามีความคิดอ่านประการใดบทที่ลา
หม่อมฉันขอรับอาสา เดินทางไปพบตัวกษัตริย์สุรสิงห์ด้วยตัวเองไปค่ะ
มนทิลา
อ้าว
เจ้าลืมไปแล้วเหรอ กษัตริย์สุรสิงห์เป็นกษัตริย์ที่เกลียดผู้หญิง
นี่ ผู้หญิงน่ะ
มันอันตรายนะน้อง
อย่าได้ห่วงไปเลยเพคะ หม่อมฉันมีกลวิธีเพื่อความปลอดภัยของตัวเองได้แน่ ขอเพียงว่าพี่ธเนศร่วมมือด้วยให้นำทหารในเมืองของเราที่แม่นธนูประมาณสองร้อยคน ไปดักซุ่มเขาไว้เมื่อถึงวันนั้นหม่อมฉันล่อลวงกษัตริย์สุรสิงห์มาได้สำเร็จณที่เชิงเขาจุดใดจุดหนึ่งถ้าหม่อมฉันส่งสัญญาณ พร้อมกับ เพ็ญกลางเดือนยี่เมื่อถึงครานั้นถ้าหม่อมฉันส่งสัญญาณไปแล้วก็ ให้พี่ธเนศสั่งทหารรุ่งยิงได้เลยเพคะ
ความคิดของเจ้ามันหลักแหลมนักมนทิลา
หม่อมฉันไปด้วยเพคะไม่ต้องห่วง
เจ้าคิดอ่านประการใด